สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านและสวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่ แสงสันติภาพคลองหลวงแสงสันติภาพวังยาวค่ะ สุวภัทระปาละมะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราอยู่ในพระธรรมยอห์นค่ะในบทที่ สิบแปด นะคะข้อที่ สิบเก้า ถึงข้อที่ ยี่สิบสี่ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกันเลยค่ะ
มหาปุโรหิตก็ถามพระเยซูถึงพวกสาวกของพระองค์ และคำสอนของพระองค์ พระเยซูตรัสตอบท่านว่า เรากล่าวให้โลกฟังโดยเปิดเผย เราสั่งสอนเสมอทั้งในธรรมศาลา และในบริเวณพระวิหารที่พวกยิวเคยชุมนุมกัน เราไม่ได้สอนสิ่งใดอย่างลับๆเลย ท่านถามเราทำไม จงถามคนที่ฟังเราว่า เราพูดอะไรกับพวกเขา เขารู้ว่าเราสอนอะไร เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่นั่น ก็ตบพระพักตร์พระเยซูแล้วพูดว่า เจ้าตอบมหาปุโรหิตอย่างนั้นหรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ถ้าเราพูดผิดก็จงเป็นพยานในสิ่งที่ผิดนั้น แต่ถ้าเราพูดถูกท่านตบเราทำไม อันนัสจึงให้พาพระเยซูซึ่งถูกมัดอยู่ไปหาคายาฟาสมหาปุโรหิต
ข้อพระคัมภีร์แตะใจนะคะที่ป๊อปคอร์นได้รับจากบทเรียนเฝ้าเดี่ยววันนี้ ป๊อปคอร์นได้รับจากข้อที่ ยี่สิบสอง ค่ะซึ่งมีกล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่นั่นก็ตบพระพักตร์พระเยซูแล้วพูดว่าเจ้าตอบมหาปุโรหิตอย่างนั้นหรือ หัวข้อสำหรับวันนี้นะคะ โลกแห่งความขัดแย้ง พี่น้องที่รักคะ พระเยซูค่ะทรงเสด็จมายังโลกแห่งความขัดแย้ง ทรงอธิษฐานขอความเป็นหนึ่งเดียว พระเยซูถูกจับค่ะและพิพากษาประหารชีวิต ทรงรู้สึกโดดเดี่ยวและแตกสลาย แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา พระองค์ค่ะสละชีวิตของพระองค์เพื่อจะให้ชีวิตแก่เรา ในพระธรรมยอห์นค่ะบทที่ สิบแปด นะคะในข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สาม มีเขียนไว้ดังนี้ว่า เมื่อพระเยซูตรัสอย่างนี้แล้ว พระองค์ก็เสด็จออกไปกับพวกสาวกของพระองค์ ข้ามห้วยขิดโรนไปยังสวนแห่งหนึ่ง พระองค์เสด็จเข้าไปในสวนนั้นกับพวกสาวก ยูดาสคนที่จะทรยศพระองค์ก็รู้จักสวนนั้นด้วย เพราะว่าพระเยซูกับพวกสาวกเคยมาพบกันที่นั่นบ่อยๆ ยูดาสนำพวกทหารโรมันกับเจ้าหน้าที่มาจากพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสี พวกเขาถือโคม ถือไต้และอาวุธไปที่นั่นด้วย พี่น้องที่รักคะ จากข้อพระคัมภีร์นี้ สิ่งที่เราได้เห็นคือ นี่เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายในชีวิตของพระเยซู ยูดาสค่ะสหายและสาวกของพระองค์ เป็นคนที่นำกองทหารและเจ้าหน้าที่บางคนจากหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีมาจับกุมพระเยซู ไม่ไม่มีอะไรค่ะที่เจ็บปวดไปกว่าการโดนหักหลัง จากเพื่อนหรือจากเพื่อนร่วมงาน แต่การตอบสนองที่น่ายกย่องของพระเยซูนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ พระเยซูสงบ ทรงปฏิเสธความรุนแรง และควบคุมตนเองได้อย่างดีเลิศ ซึ่งมีเขียนไว้นะคะในพระธรรมยอห์นในบทที่สิบแปดค่ะ ในข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบสอง สิ่งที่พระองค์ทรงทำ พระองค์ทรงทำเพื่อปกป้องสาวกของพระองค์ค่ะพี่น้อง พระเยซูค่ะทรงเผชิญหน้ากับกลุ่มทหารที่มีอาวุธ คนที่มีอำนาจที่ยูดาสเป็นฝ่ายพามา พระเยซูทรงยับยั้งค่ะความพยายามของเปโตรที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อปกป้องพระองค์ พระองค์ไม่ต้องการค่ะที่จะมีส่วนร่วมในความขัดแย้งโดยใช้วิธีการของโลก และเมื่อพระองค์ทรงถูกจับกุม พระองค์ทรงถูกมัด ขณะที่พระองค์ค่ะทรงยืนอยู่ต่อหน้ามหาปุโรหิต พระเยซูทรงถูกตบพระพักตร์ พี่น้องที่รักคะ ถ้าเราเองก็ถูกกดขี่ข่มเหงจากผู้ที่มีอำนาจในบางครั้ง เราจะตอบสนองอย่างไร คำตอบก็คือ สิ่งที่พระเยซูปรารถนาให้เราทำ แน่นอนค่ะ นั่นคือการอธิษฐานเพื่อเสรีภาพ จงเก็บสะสมคำอธิษฐานค่ะ เพราะการมุ่งมั่นอธิษฐานจะก่อให้เกิดผลดี ให้เรามาตอบสนองนะคะ พระคำของพระเจ้าด้วยกัน พี่น้องที่รักคะ เส้นทางสู่การปลดปล่อยมักเริ่มต้นเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา จงตั้งมั่นในพระเจ้าค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทำในชีวิตของเรา เมื่อเรากำลังแสวงหาการทรงสถิต และความช่วยเหลือจากพระเจ้า นั่นก็คือการที่เราเองต้องนำทุกสิ่งค่ะที่เบี่ยงเบนความสนใจของเราออกไปจากพระเจ้า หลังจากที่เรากลับมาหาพระเจ้าแล้วนะคะ เราต้องสารภาพความผิดบาปและกลับใจใหม่ สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากข้อพระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยววันนี้ ผ่านพระธรรมยอห์นค่ะในบทที่สิบแปดนะคะ ข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบสี่ นั่นคือทุกสิ่ง ล้วนเป็นสิ่งที่ อัศจรรย์ค่ะที่ เราจะเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าทำงานผ่านทุกสิ่ง แม้ในสถานการณ์นั้น จะมีการต่อต้าน และการกระทำผิด แต่แผนการสุดท้ายของพระเจ้านะคะก็ยังสำเร็จ สิ่งที่ฝ่ายต่อต้านของพระเยซูตั้งใจให้มีแผนการร้าย แต่พระเจ้าค่ะ ใช้สิ่งนั้นให้เป็นการดี สิ่งที่เราต้องจำไว้นะคะพี่น้องที่รัก ความขัดแย้งค่ะนำมาซึ่งความผิดหวังต่อกันและกัน ความผิดหวังจะทำให้เรานั้นอ่อนใจ มันทำให้เราใจสลาย ความผิดหวังยังทำให้หัวใจของเราอ่อนแอ มันคือการโจมตีอีกรูปแบบหนึ่งของมารซาตานค่ะที่ต้องการให้เราเนี่ยต้องต่อสู้กับสถานการณ์ต่างๆด้วยตัวของเราเอง และความโอหังแบบนี้นั่นเองค่ะพี่น้องที่รักมันก่อให้เกิดการวิวาทเกิดขึ้น สาเหตุหนึ่งของการทะเลาะวิวาท มันมาจากการที่เกิดจากความเย่อหยิ่งค่ะ ความเย่อหยิ่งจองหองทำให้เกิดความบาดหมางกัน พี่น้องที่รักคะ ท่ามกลางความท้าทายนี้ ขอให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ได้โปรดช่วยค่ะให้เราได้มีความภาคเพียร ความอดทน โดยที่สายตาของเราจะจับจ้องอยู่ที่พระเยซูมากกว่าสถานการณ์ที่อยู่รอบตัว และขอให้เราค่ะวางใจในพระเจ้า ว่าพระองค์จะนำการดีออกจากการร้าย ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดประทานความกล้าหาญและสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นรู้วิธีตอบโต้ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นถูกโจมตี ถูกเอาเปรียบ ถูกข่มเหง โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะวางใจทุกสิ่งในพระองค์ เพื่อประโยชน์ของบรรดาผู้ที่รักพระองค์ และทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้นำสันติภาพ มีคำพูดแห่งการรักษา พูดความจริง มีความยับยั้งชั่งใจ และมีความเมตตา อธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ